บาซิลคางหญิงหญิงแล้วค่ะบาซิล คางหญิงหญิงเมื่อคืนห้าทุ่มก็คางหญิงหญิง แม่ คือปวดท้อง ฉี่อึก็คางค่ะตลอดเวลาแหละไม่รู้ เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วเสื้อหนาวต้องใส่นะคือพัดลมมันเย็นไง ต้องใส่เสื้อ <laughs> อากาศเมื่อคืนมันแค่เย็นแค่ไม่เยอะหรอกแต่ว่าลมฝนเขาเขาเคยมั้งเดี๋ยวเนี้ย พอเย็นนิดนึงก็เรียกแม่ละ คือทำท่าทำทางแม่ต้องใส่เสื้อให้ ขนเริ่มยาวเนี่ยสิ้นเดือนนี้แม่อ้อมต้องพาไปตัดขนอีกแล้วเนี่ย เริ่มยาวแล้ว เพราะว่าจะได้เห็นแผลชัดๆคือเราฝนแพ้เป็นภูมิแพ้ มีแผลตลอดอ่ะ แม่อ้อมทดลองให้กินแม็กซิม่ารสแกะก็คือก็ยังก็เหมือนเดิมนะคะก็คือเป็นแบบเนี้ย จะกินเจกินอะไรก็เป็นแบบเนี้ย ก็คือไม่หายอ่ะ ก็ทายากันไปแค่นั้นเอง ทาทุกวันค่ะ กินยากระตุ้นภูมิก็แล้วอะไรก็แล้วนะก็คือ ถ้าถามว่ากินยากระตุ้นภูมิมันดีตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยมีตัวไม่ค่อยเหม็นอะฝนเหม็นน้อยหน่อยนึงอะเหมือนแบบช่วยอะไรได้บ้างยังช่วยได้บ้างอะ กินหลายอย่างอะ แม่เอ๋ให้แม่อ้อมเอามาให้กินอะไรแม่อ้อมก็ให้หลบฝนกินนะคะ แอบดูอยู่ค่ะ เมฆรู้สึกจะเป็นเมฆ เมฆหรือหมอกไม่รู้เนี่ย คือแม่อ้อมถืออาหารมาแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ เช้าเช้าก็ต้องกินอาหารเปียกไง นั่นนั่นน่ะเรียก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  รอพี่ฝนก่อน เนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมทำก่อน นะ เรียก อันนี้หมอก นี่หมอกนี่เมฆกับลุง รู้ดิ รู้ว่าแม่จะให้อาหาร อืมอืม เอาพี่อ้วนหมดแล้ว พี่อ้วนทำไง หมดชามเร็วมาก เอ้าเอ้า อะไรพี่ฝน แม่กำลังหาข้าวให้น้อง นี่มาเหลียวมองแม่อีกนะ ฝน อย่าบอกนะว่าฝนน่ะมาฉี่ตรงนี้เนี่ย อย่าบอกว่าฉี่ตีตื้นขึ้นมาอีกนะลูก เข้าใจไหม อย่าบอกว่าเป็นแบบนั้นนะ ต้นไม้แม่เนี่ยนะ แทนที่จะไปตรงนู้นนู่น ฮะพี่ฝน อืม จ้องไอ้ตัวดำกันค่ะ ด้วยความสงสัย ไอ้ตัวดำไปฉี่ จ้องไอ้ตัวดำด้วยความสงสัยค่ะ เห็นไหม กับต้นไผ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแม่อุตส่าห์เอาไปไว้บนนี้แล้วก็ยังจะไป ตอแยกับมันเนี่ย กับต้นไผ่นี่ไม่ได้เลย ไม่รู้อะไรเนี่ย เห็นไหม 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 เนี่ยเห็นไหม น้องก็สงสัยกัน อะไร อะไรของพี่ฝน พอแล้วลูก กินเยอะแล้วอ้วนลูก พอแล้วครับ พอแล้วครับลูก พอแล้ว <laughs> ทำหน้า ทำไม พอแล้วลูก ไอ้อ้วนนี่ กินเยอะไม่ได้ลูก มันอ้วน ทุกวันนี้หนูก็อ้วนแล้วนะฝน เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมครับ อืม
ยืนแล้วตูดจะต้องเอาส่องไว้นอกถนน เนี่ยแผลมันดีขึ้นตั้งเยอะแล้วเหลืออีกหน่อยเดียวค่ะ แมลงวันมันก็คอยแทะเล็มอ่ะมันก็เลยทำให้มันยังไอ้นี่อยู่ น่าจะอีกสักสองอาทิตย์ละมั้งแต่พรุ่งนี้แม่อ้อมก็มานะอาทิตย์นี้แม่อ้อมมาสองวันติดกันเลยเพราะว่าพอดีไปทำงานบ้านให้แม่สองวันติดกัน นี่ฉลาดนะกินจากจับจากมือเลยนะงับจากมือเลยนะเก่งมากในตัวเมียเนี่ย ดูลายมันสวยนะ เออลายมันเป็นจุดๆสวยนะตัวเนี้ย แกเอ้ย แก แกเอ้ย <laughs> ไหนดูดิตาน่ะ ตาเนี่ยดูตานี่ตาน่ะหล่อไหมน่ะ อ่ะ อ่ะหลบหน่อยหลบหน่อยกินข้าวลูก แม่อ้อมต้องหลบมาหน่อยนึงเดี๋ยวถอย เพราะข้าวมันอยู่ตรงนี้ นางตัวเมียมันกินน้ำเก่ง หมดถ้วยเลยอ่ะอยู่เปล่าเดี๋ยวนะ